มาชัยศรีนักเรียนชั้นม หกทับสอง นางสาวณมนชื่นบกงามนักเรียนชั้นม หกทับสอง นางสาวพิมสายวิบูลย์คุณนักเรียนชั้นม หกทับสี่ และนางสาวอรัญญาวิงามนักเรียนชั้นม หกทับสี่ นี่เป็นทีมแรกนะครับได้รับรางวัลชมเชย อีกหนึ่งทีมนะครับ นางสาวเปรียมรัตน์ โทษนะครับนางสาวเปรียมรักบุญโยโสนักเรียนชั้นม หกทับสอง นางสาวมุสุดา แรงจดนักเรียนชั้นม หกทับห้า นางสาวอาริยา สุขานะครับนักเรียนชั้นม หกทับห้า
ป้ายนี่ใครรับครับอาจารย์ ฮะ
หัวหน้าทีม
หัวหน้าทีมคนเดียว
เอ่อธัญพรกับเปี่ยมรักท่านธัญพร
เด็กหญิงสุธิดา แพรคงศรีนะครับนักเรียนชั้นม หนึ่งทับหนึ่ง และ เด็กหญิง พิมพิพา จิตชาตรีนะครับนักเรียนชั้นม หนึ่งทับหนึ่ง
ธัญพรคนเดียว
ธัญพรกับเอ่อเปี่ยมรักเสร็จแล้วก็มอบโล่ให้หลวงให้ท่านผอไปให้กับโรงเรียน
มีมีมีโล่อยู่ไหมครับ มีมีมีธัญพรกับเปี่ยมรักโล่เป็นของผอ มีมีมีโล่ด้วยครับ
และมีโล่เกียรติบัตรนะครับ สำหรับนักเรียน นางสาวเปี่ยมรักชูโยโสนะครับเป็นคนรับแจกนะครับ อีกหนึ่งโล่นะครับโล่เกียรติบัตรนางสาวธัญพรบุตรามนะครับ และในโอกาสนี้นะครับเรา จะกล่าว